ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำใบมีดตัดหญ้าสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ จากใบเลื่อยเก่าที่ทิ้งแล้ว นี่ครับ ใช้ใบเลื่อยเก่าเป็นเลื่อยไม้นะครับ ซึ่งมันทิ้งไปไม่มีประโยชน์ ผลนึกขึ้นได้ ก็เลยมาทำเป็นใบมีดสำหรับเครื่องตัดหญ้าครับ เหนียวครับเหล็กนี้เหนียว มีความยืดหยุ่น สูง ไม่หักง่ายนะครับ นี่นะครับที่ทำสำเร็จแล้ว เป็นลักษณะนี้นะครับ คือตรงนี้มันยากตรงที่การเจาะรูนะครับ ต้องใช้โฮซอ เจาะเพราะเหล็กนี้เหนียวมากเจาะยาก ต้องพยายามครับ ผมใช้โฮซอตัวเล็กเจาะเจาะเสร็จต้องใช้ตะไบเสริมแต่งให้มันรูมันใหญ่นะครับ เพราะว่าโฮซอขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับ ใช้ได้ดีครับ แถมมันคมด้วยนี่ครับ ซี่ฟันที่มาจากของเดิมนะครับ ส่วนฟันทางฝั่งนี้แต่งขึ้นมาเองครับทำขึ้นใหม่ แต่ไม่ดีนะครับ เวลาตัดใบไม้ใบหญ้ามันฟันมันจะเกี่ยวมันจะเกาะต้องใช้แรงสูง ส่วนที่ผมใช้ประจำคือ ฝั่งที่ แต่งคมเองนะครับ แต่งคมคล้ายๆใบมีด นี่นะครับเขาจะหมุนไปทางซ้าย ทวนเข็มนาฬิกา ใช้ได้ดีครับ แถมประหยัดเงินด้วยครับ นี่นะครับเป็นฟันแท้ที่ติดมากับเลื่อยนะครับ ฟันนี้ อันนี้แต่งคมไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ดีครับ อ่อนคล้ายๆเหล็กสปริงอ่อน ทนครับไม่หักง่าย ตัดเฉพาะหญ้าไม่มีปัญหานะครับ อย่าไปตัดของแข็งนะครับ เพราะว่ามันบางมาก ใบเลื่อยตัวนี้บางมาก ตัดเฉพาะใบหญ้าหรือกิ่งไม้เล็กๆได้อยู่ครับ แต่อย่าไปตัดพวก กิ่งไม้ใหญ่ๆหรือพวกโดนระวังให้โดนหินนะครับเผื่อจะหัก โอเคนะครับ ใช้ได้ดี ใช้ได้ดีทีเดียว ประหยัดเงินได้หลายบาท ปกติมันจะหมุนไปลักษณะทางนี้หมุนไปทางซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา เวลาตัดใบข้าวผมจะเอาฝั่งที่มีแต่งคมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ